สวัสดีครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับ วันนี้เราพามาดู มาชมมาบิวกันนะครับ บิวไต้หวันนะครับ อันนี้เราปลูกสลับทุเรียนนะครับ ปลูกสลับทุเรียน ออกเยอะมากเลยครับ ดกมาก เริ่มเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวก็ ไม่ไม่กี่วันนะไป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 มกรา ไปไปธันวานี่ก็จะเก็บได้แล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ที่สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ บรรยากาศยามเย็นดีดีนะครับอ่าเราพามา ชม อาบิวนะครับ เราห่อไว้ประมาณสัก ห้าพันลูกน่าจะได้อยู่ สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเป็นรุ่นแรกๆนะครับยังไม่หมด อันนี้เป็นรุ่นแรกๆครับ ก็ถือถือว่าติดใช้ได้ครับ เห็นไหมครับ ดกมาก อันนี้เป็นไม้เพาะเม็ดนะครับเป็นไม้เพาะเม็ด อันนี้เราไม่เอาเราไม่เอาไปทำพันธุ์ให้เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าลูกไม่ใหญ่ไม่โตตูดแหลมนะครับ ไม้ตูดแหลมส่วนใหญ่แล้วเป็นเพาะเม็ดครับ เพาะเม็ดมา น่าจะมาจากมาเลเซียส่วนหนึ่งนะครับเม็ดจากมาเลเซีย เราปลูกไว้ประมาณสัก สองสามร้อยต้นนะครับปลูกไว้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า พื้นที่จำกัดนะครับเห็นไหมครับ นี่แค่เรามาดูนะครับ เรามาดูนะครับเหลืองเริ่มเหลืองหมดแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วครึ่งลูกแล้วครับเหลืองครึ่งลูกแล้ว อีกประมาณสักสองอาทิตย์ อ่า อันนี้เป็นอันนี้เป็นต้นแม่จากไต้หวันครับต้นนี้ที่ที่ที่ฮอตที่สุดอร่อยที่สุดก็คือต้นนี้ครับ อร่อยมาก หวาน หวานไม่ได้หวานปี๊ดนะครับหวานแบบกลมกล่อมนะฮะหวานแบบกลมกล่อม ปีนี้ดกมากครับ ปีนี้ดกมาก ลูกยังเขียวเขียวอยู่ข้างบนยังเขียวอยู่แข็งเป๊กเลยครับแข็งแข็งมาก เพราะว่าเขาเขาเป็นพันธุ์ที่อ่าเปลือกค่อนข้างหนานิดแล้วเราเก็บได้นานมากครับ ถือว่า ถือว่านานนานนานนะครับเอ่อถ้าเป็นพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยจะจะเละแล้วครับ ถ้าเขียวหมดลูกเอ่อหมดหมดลูกก็คือเละ อันนี้ก็เป็นพันธุ์แท้นะครับ เป็นพันธุ์แท้ ครับผมอันนี้ก็อันนี้ลูกใหญ่มากนะครับ อันนี้ลูกใหญ่มากแต่ว่าเป็นไม้เพาะเมล็ด ใหญ่ เพาะเมล็ด ใหญ่แต่ว่า อืม คือเราทำลูกใหญ่ใหญ่ใหญ่มีครับไม้เพาะเม็ดนะครับก็ใหญ่ก็มี แต่ว่า ผมบอกได้เลยว่ามัน มันต่างกับ ต้นที่เราได้มาจากไต้หวันเป็นพันธุ์แท้นะครับ ความอร่อยแตกต่างกันเยอะครับ นี่ต้นนี้ก็ถือว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับต้นนี้ครับ ใหญ่มาก แต่เราก็ไม่ทำพันธุ์ครับเราไม่ทำพันธุ์เราไม่มีเบอร์หลายเบอร์ครับ เราเอาตัวที่ดีที่สุดมาทำพันธุ์ให้เพื่อนๆนะครับ ตัวอร่อยที่สุดนะครับ ถ้าไม่อร่อยเราจะไม่ทำพันธุ์ให้เพื่อนๆเลยเพราะเอาไปปลูกแล้วเสียเวลาครับ มันเหมือนไม้เพาะเม็ดนะครับไปปลูกแล้วโอกาสได้ดีค่อนข้างน้อยนะครับเห็นไหมครับติดอันนี้ ติดดีไหมครับ ขอบคุณมากนะครับสวนบุญบันดาลปากช่องศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า เก้า นะครับ มาช็อปมาชิมกันได้เลยนะครับ สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ